ถึงสักที อ้าว สวัสดีครับ มาแล้วจังหวะพอดีเลย วันนี้นะครับเราจะมาพาเพื่อนๆไปชิมกันนะครับ ที่ร้าน Treasure Beef Shabu นะฮะ พอดีว่าเราไปเปิดเจอร้านนี้มา นี่ Treasure Beef Shabu เขาบอกว่าเนื้อร้านนี้นะ อร่อยเด็ด รวมถึงน้ำซุปมีหลายแบบหลายรายการ อยากรู้ใช่ไหม เราไปลองชิม สวัสดีครับพี่ต้อมโอ้อาหารเต็มโต๊ะเลย
สวัสดีครับ
พี่มีอันไหนแบบ recommend หรือว่าแนะนำไหมอะฮะ
ครับคือจริงๆเนี่ยผมจะเปิดด้วยน้ำซุปก่อนดีกว่าเพราะน้ำ
น้ำซุป
Okay.
ซุปเพราะจริงๆซุปของเราเนี่ยเยอะแต่ที่ผมคัดสรรมาวันเนี้ยสี่ตัวเอาไปใช่ใช่เขาเรียกว่าชิมปุ๊บแล้วว้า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 ว
เยอะมาก ชิมปุ๊บแล้วว้าว
ครับผมตัวแรกก่อนเลยนะ
Okay.
จ้ะ
ฮะตัวแรกตัวเนี้ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าในตระกูลหม่าล่าเหมือนกันแต่เราใช่ครับเป็นเขาเรียกอะไรซุปมะเขือเทศ
หมาล่า ซุปซุปมะเขือเทศ
ครับฟังดูธรรมดาฮะแต่จริงๆเนี่ยถ้า
มันอร่อยไหมอะใช่ไหม
ไอตัวเนี้ยจะเป็นซุปของเขาเรียกเป็นซุปไก่นะฮะ
เป็นซุปไก่อ่าโอ้หอมอยู่นะฮะ
อ่าใช่ครับ นี่ครับ
ซุปสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวต้องขอผ้าเปิดละไม่ว่าร้อนเหลือเกิน อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นหม่าล่า
อันนี้ หม่าล่าโอ้โหเดือดปุดๆเลย
อ่าหม่าล่าครับ คือเผ็ดจัดจ้าน แต่เราเปิดกลางๆ
เผ็ดจัดจ้าน
ไม่ถึงกับเผ็ดจ๋าเหมือนกับที่ต้นตำรับเขานะฮะ